ภาพเรือแน่นเต็มลำคลองกับร่มหลากสี นี่แหละไอคอนตลาดน้ำไทยที่ดังไกลไปทั่วโลก ถึงใครไม่เคยมาก็ต้องผ่านตากันมาบ้างแหละเนอะ วันนี้เราพามาอัปเดตตลาดน้ำดำเนินสะดวกปี 2025 ตลาดเก่าที่เขายังเก๋าจริงๆ ขอเล่านิดนึงก่อนว่าที่เนี่ยคือตลาดน้ำแห่งแรกของไทยเลยนะ เกิดขึ้นมาพร้อมๆ กับคลองดำเนินสะดวกอายุกว่า 150 ปีได้แล้วมั้ง และเริ่มเป็นที่รู้จักในสายตาชาวโลกตั้งแต่ปี 2510 แต่อะไรที่ทำให้ที่เนี่ยยังคงคึกคักอยู่ เราว่าเสน่ห์ที่ไม่เหมือนที่ไหนเลยนะ คือพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่อะเขายังพายเรือมาขายของ ส่วนมากก็จะเป็นพวกของกิน ขนมหรือแม้แต่ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ เหมือนภาพตลาดย้อนยุคในละครบุพเพสันนิวาสอะไรแบบนั้นเลย ส่วนคนซื้ออย่างเราก็ได้นั่งริมคลองกินไป ดูเรือผ่านไปผ่านมาแบบไม่ขาดสาย แต่ถ้าจะให้เข้าถึงซิกเนเจอร์นะ ก็ต้องนั่งเรือเที่ยวไปรับลมชมสวน ชมวิถีชีวิตของชาวดำเนิน แล้วก็ซื้อของฝากจากร้านค้าริมคลองที่ต้องนั่งเรือเข้าไปเท่านั้นถึงจะเจอ แถมยังได้สัมผัสคำว่าเรือติดเป็นครั้งแรกในชีวิต นี่ขนาดมาวันธรรมดานะ ยังรู้สึกว่าคึกคัก ร้านค้าเปิดแน่น แล้วก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว จากตลาดน้ำที่แรกในไทยจนถึงทุกวันนี้ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกก็ยังคงเต็มไปด้วยเสน่ห์ของความเก่าแต่ยังเก๋าที่รอให้ทุกคนมาสัมผัส